เวลาได้ยินคำว่าคอร์สเรียนทำเค้กออนไลน์เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอุ๊ยเรียนเป็นคลิปเรียนกับหน้าจอแล้วมันจะทำได้จริงเหรอ ยิ่งมือใหม่ไม่มีพื้นฐานทำเค้กมาก่อนเลยเนี่ยมันจะ work หรือเปล่าแม่ละเมียดขอตอบตรงนี้แบบจริงใจและตรงไปตรงมาเลยค่ะว่า
เปล่า
เราไม่ขายฝันว่าเรียนปุ๊บแล้วจะทำได้เลยทันที เพราะเวลาคนเราฝึกทำเค้กใหม่ๆอ่ะมันทำไม่สำเร็จในครั้งแรกคือมันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะทุกคน พื้นฐานแต่ละคนมาไม่เท่ากันค่ะ ความเร็วความช้าของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นแม่ละเมียดจะไม่การันตีใครเลยว่า ถ้าคุณมาเรียนปุ๊บครั้งแรกคุณทำสำเร็จแน่นอนอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่แม่ละเมียดบอกได้แบบมั่นใจมากๆ คือคลิปสอนของแม่ละเมียดเนี่ยละเอียดมาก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 ละเอียดแบบสอนทุกขั้นตอนจริง ๆ แบบมือใหม่ดูแล้วทำตามได้จริงแต่แน่นอนค่ะว่าเวลาทำจริงเนี่ยมันจะต้องเกิดปัญหาติดปัญหากันบ้างแม่ละเมียดก็จะมีพื้นที่หลังบ้านนะคะ
แต่ค่ะ แม่ละ
ให้นักเรียนสามารถมาปรึกษาได้เวลาที่ไปทำเค้กจริงแล้วติดปัญหา นักเรียนทุกคนที่มาเรียนกับแม่ละเมียดเนี่ยจะไม่เจอเหตุการณ์ถูกทิ้งไว้กลางทางอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีทีมแอดมินที่แม่ละเมียด
ค่ะ
train อย่างดีนะคะ รวมถึงตัวแม่ละเมียดเองด้วยคอยช่วยดูแลตอบคำถามนักเรียนทุกคน
คอย
เพื่อให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับคำตอบแบบเร็วที่สุด แม่ละเมียดให้ความสำคัญกับการดูแลนักเรียนของเราเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนทุกคนที่มาเรียนเนี่ยสามารถทำเค้กได้จริง ๆ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ผลลัพธ์มันก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนเองด้วยนะ ถ้าตัวนักเรียนมีความตั้งใจพยายามสู้ ติดตรงไหนก็ส่งมาถาม พอให้คำแนะนำไปแล้วก็ไปปรับแก้ ตัวแม่ละเมียดและทีมแอดมินคือพร้อมช่วยเต็มที่มากๆเลยนะ พร้อมดูแลนักเรียนตลอดการเดินทางเลยค่ะแม่ละเมียดและทีมแอดมินดูแลเต็มที่บวกกับนักเรียนไม่ท้อถ้าจะทำเค้กไม่ได้เนี่ยก็ให้มันรู้ไปค่ะ
แม่ละ เนี่ย